thank you ียวหอมแดงแล้วก็เจียวพริกไปานพี่น้องเลยเจียวเซน้ำมันจักหน่อยเนาะ เจียวให้พอหอมกับพ่อจ้าเดี๋ยวเขามาตำเครื่องเทศเนาะพี่น้องบูมียังไรมิราพักชี่กะเทียมพริกไทยเนาะน้นำซุปอันกว๋วยจับยวดนี่เขาต้องใส่พริกไทยได้หลายเด้อพี่น้องโคเขามันละเอียดเนาะ เดี๋ยวอันสิเอาไปเจียวใส่อันน้ำซุปนะเติมน้ำมันจักหน่อยนะพี่น้องประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละบ่ะต้องลายฝ้นตกพี่น้องเม่เหมือมาเบิดถ่ายวิดีโอนี่อะไรนี่ฝ้นตกตลอดมา,มากก็ฝากฝะนอีน,นดี เท้าเก่าอันนี้มาเจียวนะพีนนะ่น้องเนาะเจียวมันหอมๆเด้อพี่น้องสบายดีว่าสุขสุขคนอเดยวสภาเขาพ้าวคือ,อ,อ,อเก่า ส้มมันขาเฟอเ,เซนพี่น้องกินเดอน้ำเดือดแล้วน่ากับใส่อพรนน้อมใหญ่แล้วก็แครอทแล้วกอให้น้ำซุปมันหวานอันนี้ก็คือหมูหมูอันเอียสะโพกหมูพี่น้องเขี่ยวไปก่อน เที่ยวนำซุปหมูก,กับเริ่มซุกแล้วพี่น้องจา้าอันนั้นให้มันเป็นฟองนะครับตักถิมน้อพี่น้องเนาะถ้าโบาตักออกนนะมันสียบคอยไซ เดี๋ยวกระสิเติมเครื่องที่อันเ้าเจียวไหวลงไปในหมอ้ออันนีเ้เดี๋ยวจะเอาไปเดี๋ยวจะตักออกแล้วเอาไปหันห่นกันพี่น้องเลย ปุงรสก็น่าเบบือนพี่นนองเ้ยปรุงรสสาตาดก่อนอันนี้คือเกลือเนาะประมาณอ่ะค่งช้อนโต๊ะอ่ะผงปรุงรสก็ประมาณนี่แหละหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละ ซีอิ้วขาวตาเห็ดหอมประมาณหนึ่งกระบวยมนเมนิก็ชิเติมน้ำเปล่าลงแล้วจะพี่น้องน้ำสะอาด แล้วก็ใช้ไฟปานกลางคอยเขียยไปนะพี่น้องให้น้ำซุปมันแบบมีความหอมความหวานน้ำซุปมันจริงจะบกขนมากเกินไปอั็นนะน้ำซุปกป็ระมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเวลาเขาสิกินท่ามาแบ่งเอาทีละถ้วยแล้วเนาะทีละถ้วยทีละชามาพี่น้องจะโอ้ยกินหอมหอม,หอมพริกไทย อะไะพี่น้องนะครับก็มาแบ่งเห็ดอันกินที่ะถวยที่ะซ่าเอาเนาะผู้ใดอยากอันนี้ก็อันนี้คือเศษเขาเปียกเนาะพี่น้องตว่าเ้นมันสีใ่ในจักหน่อยเคยซื้อมาจากโลตัดเถนะนะตว่าเขาต้องต้มโดนจักหน่อยด้วยต้มจนไห้มันแบบเส้นมันล่อยอีกขนาแล้ไให้มันนิ่มและมีควาวมใสๆนะนะแล้วอันนี้เขาไปหลัางน้ำแป้งออกแล้วนาบหนึ่งเนาะเคยก็ใสตะแกงไว้อันนี้เขาแช่ไว้ もうもう,うん精いっぱい。 กับมันอันนี้เนี่ยเรือพี่นอ้องมันมันข้นนี่จังหน่อย,ยว่สันทรายเยอะเส้นมันสิจับกันเป็นก้อนเนาะแบบเห็นแบบเบาๆนะประมาณนี้ละ พี่น้องนะครับกับมาปรุงปกติเนาะมาเด้อใครอยากพี่น้องเลยอันนี้หมูยอใส่เข้าไปพี่น้องหมูย่ออันนี้อันกะหั่นแล้วก็ไปลวกนำห่อนเนาะพี่น้องเนาะใส่จังหน่อย,อ,ยอันนี้ก็คือว่าหมูหมูที่หั่นไว้ โม่กันมัหนวดเส็งเศพี่น้องนะเพราะว่าไปมักแล้วนะเดือบลอยหอมเจียวหอมเจียวหอมเจียวนี่ใส่ได้หลายพริกป่นพริกป่นเจียวนะพี่น้องโอ้ยบ่ใส่ร้ายเราเพชรตาเหลือกแล้วตาสีเหลือกเพชรลาย อันนี้ก็คือหอมผักชีเดี๋ยวเดี๋ยวเดอันนี้ก็คือผักชีฝรั่งต้นหอมเนาะผักชีฝรั่งต,ต้นหอมผักชีอ้า ไทยได้ร้ายพี่น้องพิกไทยนี่อากาศแน่วหนอยู่บีบมังหน้าอุ้นด้วยพี่น้องสีอีกหนึ่งกับพอ่อเนาะสีสมผอ ไปละพี่น้องบายบายสบายดีเบิสุผูสุขคนจุบจ๊บจุ๊บมากินน้ำกันเด้อ